ธรรมะเตือนใจเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน เสนอตอน ความแตกต่าง กายหยาบและกายละเอียด ถ้าเรานั่งสมาธิได้ดี เราจะเห็นดวงบุญได้เลย บุญเป็นดวงใสๆที่อยู่ศูนย์กลางกายของเรา บาปเป็นดวงดำดำมืดมืด เวลาที่ใจเราแปดเปื้อน ดวงบาปจะมาคลุมเคลือบ ทำให้ใจเสียคุณภาพ นี่คือกรณีคนที่นั่งสมาธิแล้วไปเห็น แม้ว่าคนส่วนใหญ่ยังนั่งสมาธิไม่เห็น แต่ก็รู้ได้จากอาการของบุญหรือบาปที่แสดงออกมา เมื่อไรที่บุญส่งผล เวลาจะทำอะไรรู้สึกมันราบรื่น เย็นๆสบายๆ และสำเร็จง่ายๆ แต่พอบาปส่งผล ทำนั่นก็ติดขัด ทำนี่ก็มีปัญหา เรื่องราวร้ายๆก็จะเข้ามา แต่ตอนบุญส่งผลจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามา มีคนมาช่วยเหลือ ทุกอย่างราบรื่นสำเร็จหมด แต่เราต้องเข้าใจหลักวิชาด้วยว่า บุญเกิดจากการประมวลรวม บาปก็เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น การสร้างบุญมีทั้งการให้ทาน รักษาศีล และเจริญสมาธิภาวนา เพราะบุญบางคนคิดว่าจะต้องทำด้วยเงินอย่างเดียว ซึ่งถือว่าเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการที่คนเราจะสั่งสมบุญให้ได้อานิสงส์ที่มากๆ และเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ จะต้องกระทำในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น ในทางพระพุทธศาสนา เรียกว่ากายหยาบของมนุษย์ เพราะมนุษย์สามารถทำบุญหรือทำบาปก็ตาม จะเกิดผลแรง ส่วนเทวดาหรือพรหมเป็นกายละเอียด ทำบุญหรือนั่งสมาธิจะได้อานิสงส์น้อยกว่าตอนที่เป็นมนุษย์ ซึ่งมีผลที่แตกต่างกันหลายร้อยหลายพันเท่า กายหยาบและกายละเอียดจึงแตกต่างกันมาก ยกตัวอย่างเช่น เวลาเรานึกว่าอยากจะช่วยคนที่กำลังลำบาก เช่น กำลังประสบภัยน้ำท่วม ต้องการความช่วยเหลือ หากเราลงไปช่วยเหลือด้วยกายหยาบของมนุษย์จริงๆ เราจะได้อานิสงส์ผลบุญเต็มที่ และมีความสุขใจมากๆ ที่ได้ช่วยเหลือคนจริงๆ ส่วนคนที่เพียงแต่นึกว่าจะช่วย แต่ไม่ได้ลงมือทำจริงๆ ก็จะได้อานิสงส์น้อยกว่าเป็นอย่างมาก ดังนั้นกายละเอียดของเทวดาหรือนางฟ้า เป็นช่วงของการเสวยผลบุญเท่านั้น ส่วนผู้ที่เป็นมนุษย์ เป็นช่วงของการประกอบเหตุในการสร้างบุญหรือสร้างบาป ถ้าสร้างบุญก็ได้บุญมหาศาล ถ้าทำบาปก็ได้บาปมหาศาลนั่นเอง